พอมาถึงจุดนี้ก็ต้องพี่คงวิเคราะห์ได้แล้วนะ
ครับ
ว่าพูดกันเยอะว่ามีไส้ศึกมีไส้ศึกมีไส้ศึกนะน่าจะวิเคราะห์ได้แล้วมั้งฮะว่าไส้ศึกตัวจริงคือใครเขาเดินเกมเชิงรุกเชิงรุกเชิงรุกเอ๊ะทำไมคนในรัฐบาลนี้ตั้งรับตั้งรับตั้งรับอย่างเดียว อันนี้งงไหมพี่
ตั้งรับไม่พอนะแก้ตัวให้เขาด้วย
วางใจไม่ได้เลย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและแม้กระทั่งตอนนี้ พี่เห็นไหมครับที่เขาไปคุยกำลังคุยกันที่มาเลเซียเนี่ย ไม่มีข้อเสนอแม้แต่ข้อเดียวจากทางกัมพูชาเลยเป็นไปได้ไง พอมาถึงจุดนี้ก็ต้องพี่คงวิเคราะห์ได้แล้วนะ
ครับ
ว่าพูดกันเยอะว่ามีไส้ศึกมีไส้ศึกมีไส้ศึกนะ น่าจะวิเคราะห์ได้แล้วมั้งฮะว่าไส้ศึกตัวจริงคือใคร
รู้แล้วตอนนี้เชื่อว่ามีไส้ศึก <laughs> แม่งั้น ประเทศมีอาวุธต่ำกว่าเราไม่มีอันดับเลยเรา15ของโลกเนี่ยไม่กล้ามาต่อกรหรอกครับ
แต่ไม่ใช่น้องแซนนะ ผมสงสารเขานะความจริงผมก็รู้จักเขาเคยร่วมงานในกรรมาธิการ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่หรอกครับ
อ่า
นะฮะแค่ภาพถ่ายร่วมกันนี่อย่าไปตีความอย่างนั้นแต่ดูพฤติกรรมสินะฮะเขาเดินเกมเชิงรุกเชิงรุกเชิงรุกเอ๊ะทำไมคนในรัฐบาลนี้ตั้งรับตั้งรับตั้งรับอย่างเดียว อันนี้งงไหมพี่
ตั้งรับไม่พอนะแก้ตัวให้เขาด้วย
บางครั้งออกมานี่ผมว่าต้องแปลกใจเลยเพราะว่าถ้อยคำที่ใช้
หยุด
ผมว่าไม่น่าจะใช่แล้วพี่เห็นใช่ไหมครับว่า เหตุเกิดตั้งแต่วันไหนอ่ะ
24 กรกฎาคม
24 กรกฎาคมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่วันกว่ากระทรวงต่างประเทศจะแถลง
อืม
5 วัน 7 วันโฆษกนะครับ
ครับ
ไม่ใช่รัฐมนตรีด้วยนะครับ
ใช่โฆษกทิบดีกรมสารสนเทศอะไรกันไม่รู้
รัฐมนตรีออกมาเนี่ย7 วันแล้ว
แล้วยังงง
และการแถลงก็ไม่ชัดคนที่แถลงชัดกลายเป็นทูตที่ประจำที่สหประชาชาติ
นั่นเก่ง
แถลงชัดเจนถ้อยคำชัดเจน นะฮะถ้าพี่จำได้นี่วราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยออกมาแถลงในมุมของกระทรวง ยังเป็นถ้อยคำที่ดีกว่าทุกคนที่แถลงเลย ละเอียดครบถ้วนมากกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่ากองทัพเนี่ย เป็นผู้ดำเนินการได้ดีเยี่ยมตั้งแต่ต้นนะครับแต่ฝ่ายการเมืองแทบจะตั้งรับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เขามาทำอะไรเรามากไม่ได้ เขาเปิดก่อนแต่เขาทำ เข้ามาไม่ได้มาก แต่ในสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราเป็นรองนะพี่ เราเป็นรองอย่างยิ่งเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มแก้ไขละเริ่มเห็นเชิงรุกมากขึ้นเริ่มเห็นโซเชียลมีเดีย มากขึ้นนะก็ต้องบอกว่าดีขึ้นแต่ ในภาพรวมเนี่ยสงครามข้อมูลข่าวสารเรายังดีไม่พอสรุปก็คือเราวางใจไม่ได้เลยนะฮะ วางใจไม่ได้เลย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและแม้กระทั่งตอนนี้ พี่เห็นไหมครับที่เขาไปคุยกำลังคุยกันที่มาเลเซียเนี่ย ไม่มีข้อเสนอแม้แต่ข้อเดียวจากทางกัมพูชาเลยเป็นไปได้ไงครับพี่
เออ
แปลกไหมครับ
เออไม่มีข้อเสนอเลย
แปลกค่ะ
เออ
นั่งฟังอย่างเดียว
เออ
อืม
แสดงว่าเขามีแผน2แผน B
เออเออ
มีแน่นอนเลย
อืม
เออ
นะครับงั้นตรงนี้ผมว่าเรายังวางใจไม่ได้เลยนะครับและต้องมียุทธศาสตร์ที่รู้เท่าทันนิดนึง
เออ
อืมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอีก
ใช่ฮะแล้วการที่ไม่พูดอะไรเลยในเวทีที่เป็นการเจรจาร่วมกันสองฝ่ายเนี่ย
ใช่
แปลกไหม
แปลกค่ะ
ปกติถ้าคุณนุชจะมาเจรจากับผมเนี่ยโอ้โหเตรียมมา
เออใช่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 
เต็มแพ็คเลยใช่ไหม มาถึงดูฟังเขาพูดข้อหนึ่งเราพูดข้อหนึ่งเขาพูดสองข้อเราพูดสองข้อใช่ไหมฮะนี่ไม่เลยนะ
เออเออเออ อืม อืม
นั่งฟังอย่างเดียว